สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชี้เป้ารถใช้งาน 1 คันนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ Nissan Nv นะครับ สภาพนี้เลยนะครับ ขายเอาไปใช้งานกันนะครับ เครื่อง 1,600 นะครับ ตัวนี้คาบูแล้วก็เป็นออโต้นะครับ พวงมาลัย power ได้ไปในราคาแบบนี้ครับ 48,000 บาทนะครับ รถอยู่พุทธมณฑลสาย 3 นะครับ ใครสนใจเอาไปใช้งานได้โทรเจรจาสอบถามเข้าไปได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ซะด้วย ลองชมดูก่อนนะครับ ปี 1996 ครับ ต้องแจ้งแบบนี้ครับ ขายตามสภาพครับ รถใช้งานนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้า พี่น้องทำหน้าที่พิจารณานะครับสำหรับใครเน้นเอาไปใช้งาน คันนี้ก็น่าสนใจครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจ ใช้งานได้หรือเปล่าก็ใครอยู่ใกล้ ไปทดลองทดสอบขับนะครับ ตัวนี้ก็มีอะไรครับ ลองเข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook ของ NV ขับนะครับ ก็มีคนใช้อยู่เยอะ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็อะไรมีช่างครับ ตัวนี้ก็ใช้งานไม่ค่อยจะจุกจิกเท่าไหร่ อาจจะมีเป็นเรื่องของคาบูก็ต้องใส่ใจนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่หัวฉีด ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจโทรเจรจาสอบถาม ไปทดลองขับนะครับ 48,000 บาท ลองดูคลิปนะครับ เครื่องยนต์